คืออันเนี้ยว้าวมากทุกคนผมไปเจอลูกเล่นใหม่ใน TikTok มา เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ มาดูกันมีอะไร
ให้เราไปที่วิดีโอของเรานะครับ กดค้างไว้นะครับเนี่ยมันจะมีตัวฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะครับ มีทั้งเร่งความเร็วนะครับ เลื่อนด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เลื่อนแบบอัตโนมัตินะครับ มีหน้าจอว่าง มีบันทึกวิดีโอ มีไม่สนใจนะครับ มาดูว่าแต่ละอย่างมาทำงานยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเร่งวิดีโอนะครับ ก็ใครอยากได้วิดีโอที่รวดเร็วทันใจก็ไปกดตัวนี้คูณ2ไปเลย มันก็จะไวนะครับ อันที่2นะครับ หน้าจอว่างนะครับ ก็คือตัวหนังสือตรงนี้จะหายไปนะ มันจะดูโล่งๆเลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่เป็นหน้าจอว่างมันก็จะหายไปนะครับ หายไป อันที่3คงรู้อยู่แล้วนะครับ บันทึกวิดีโอง่ายๆ อันที่4ก็คือไม่สนใจนี่ก็คือมันจะเลื่อนผ่านวิดีโอของเราไปเลยนะครับ อันที่5ก็รายงานนะครับ อันนี้เป็นทางลัดใหม่นะครับ หรือเราจะ repost เลยก็ได้นะแบบนี้ นะครับเอากด repost ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับใครเคยเล่น ใครเคยใช้แล้วนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ใครไม่เคยใช้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ของ TikTok ครับ